คดีนี้ไปดูการตั้งด่านกับสาวที่ทำผิดแบบหวังผล
สวัสดีครับ ผมสิบตำรวจเอกปฏิภาณโชคเตชาวัฒน์ผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.ร่มเกล้าครับ มีด่านกวดขันวินัยจราจรฮะปกติ
คุณตำรวจตั้งด่านกวดขันจราจรตามปกติก็เห็นนี่เข้า ไม่ใส่หมวกกันน็อก
เฮ้ย ครับพี่เนี่ยผู้หญิงขับมอไซค์มันชอบไม่ใส่หมวกกันน็อกเดี๋ยวดูนะเว้ยพอโดนจับเนี่ยก็โวยวายคอยดูนะเว้ยโวยวายแน่ๆ
อย่างนี้ก็เรียกสิครับ
จอดครับจอด
โวยวายแน่ๆ
คุณครับ คุณขับมอไซค์แล้วไม่ใส่หมวกกันน็อกนี่โดนปรับนะครับ
ยินดีค่ะ ยินดีค่ะ
ฮะ
อ้าวเฮ้ยพลิกงงเลยทำไมยินดีแช่มชื่นขนาดนี้นี่ถูกจับนะเจ๊
นี่ค่ะใบขับขี่ค่ะคุณตำรวจ
ฮะ
คุณต้องไปเสียค่าปรับที่โรงพักนะครับ
โอ้ยยินดีเลยค่ะคุณตำรวจ
ฮะ
เฮ้ย
อะไรวะ
อะไรเนี่ยแล้วเรื่องก็จบแปลกๆไปแบบนี้จนวันรุ่งขึ้นครับ
อ้าวเฮ้ย
อ้าวมาอีกแล้วนี่มันเจ๊ไม่ใส่หมวกกันน็อกนี่
อีคนเมื่อวานมาอีกแล้ว เมื่อวานโดนปรับไม่เข็ด วันนี้ไม่ใส่หมวกกันน็อกอีก รับรองวันนี้โมโหแน่ๆ
ชัวร์เลยวันนี้โมโหแน่โดน2 ครั้งซ้อน
คุณครับไม่ใส่หมวกกันน็อกนี่โดนปรับนะครับ
ยินดีเลยค่ะ
ฮะ
ฮะแช่มชื่นกว่าเดิม
นี่ค่ะใบขับขี่ตำรวจ
อะไรของเจ๊วันนี้ดูดิโอ้โห
ต้องไปจ่ายค่าปรับที่โรงพักใช่ไหมคะ
ใช่ครับคุณต้องไปที่โรงพักนะครับ
อุ้ยยินดีมากๆเลยค่ะคุณตำรวจ
ฮะ
อ้าวชอบซะอย่างนั้นอะไรวะเฮ้ยแล้วมาอีกวันหนึ่งให้ตายดินี่มันภาพซ้ำนี่มันเจ๊คนนี้มาอีกแล้ว
เฮ้ยพี่ อะไร ไอ้ยินดีมาอีกแล้ว ฮะ
เจ๊ยินดีมาอีกแล้วเนี่ยดูดิ
เฮ้ยคุณอะไรของคุณเนี่ย
จะมัวมาถามอะไรล่ะคะ รีบเขียนใบสั่งสิคะ เห็นไหมคะว่าไม่ได้ใส่หมวกกันน็อก
โอ้โหมีแต่คนก็กลัวโดนปรับคุณนี่เหมือนจะชอบนะ
ชัดเลย
ไม่ได้แค่ชอบนะคะ แต่รักเลยค่ะ
ฮะรักการโดนปรับนี่นะ
ไม่ใช่ค่ะ รักคนปรับต่างหากค่ะ
ฮะรักคนปรับ
ฮะ อะไรนะ
ก็เนี่ยคุณตำรวจที่เปรียบเทียบปรับที่โรงพักอะค่ะหล่อหล่อดูนี่สิคะอุ้ยหล่อมากเลยค่ะ คือเขาอะชวนคุยด้วยเขาก็ไม่ยอมคุยใช่ไหมคะ
เฮ้ย
หนูก็เลยขับรถมาให้ปรับทุกวันจะได้เจอหน้าเขาทุกวันค่ะ หล่อมากเลยหนูชอบมากเลยพี่
เฮ้ยไม่น่าเชื่อสอนรักปักใจ
อุ้ยพี่อย่ามองหน้าหนูสิคะ
โอ้โห
อุ้ยหนูเขินมาแล้วเนี่ย
เอา ให้ปรับมันซะทุกวันเลยเพราะว่าจะจับตำรวจคนนี้เออเจ๊กลยุทธ์ความรักล้ำลึกมากเลย
เขาส่งจูบให้หนูอะพี่ดูสิ
ไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้ยินเรื่องอย่างนี้
นี่หรือคือความรัก
อุ้ยพี่อย่ามองหน้าหนูสิคะ อุ้ยหนูเขินมาแล้วเนี่ย
อยากนักจะหักใจ ความหวานสานสวงใน เราร้อนไปทั่วกาย
วันต่อมาครับตั้งด่านอีกเหมือนเดิมครับผู้หญิงคนนี้ก็ขี่รถเข้าด่านไม่สวมหมวกกันน็อกนะฮะก็ขับมาปุ๊บวันที่1ก็โดนแล้วฮะวันที่2ก็โดนแล้ววันที่3ก็โดนอีกเจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นแล้วครับคุณมาเสียค่าปรับเนี่ย3รอบแล้วไม่สวมหมวกกันน็อกเนี่ยหนู อยากไปเสียค่าปรับที่สน.ทุกวันเลยหนูชอบพี่ตำรวจที่เปรียบเทียบปรับอยู่ที่สน.หนูอยากไปเจอพี่เขาทุกวันก็เขินกันครับ
น้องสาวขอเปลี่ยนจากจ่ายค่าปรับเป็นจ่ายค่าสินสอดเลยไหม จะได้รู้แล้วรู้รอดไป
ขอขอบคุณ10ตำรวจเอกปฏิภาณโชคเตชาวัฒน์ผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.ร่มเกล้าเจ้าของเรื่องอยากเจอตำรวจ